ขอถวายความเคารพนอบน้อม แด่คุณพระศรีรัตนตรัย ด้วยเสียงกล้าว ขอเจริญสุข ขอความเจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกประการ จงมีแต่ญาติธรรมญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายทุกรูปทุกนามทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ พระอาจารย์สมพร ก็จะได้มา บรรยาย อธิบาย ขยาย หลักธรรม ที่ จะนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพชีวิตของเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สำหรับวันนี้ก็จะอธิบายถึง การพัฒนา ศักยภาพของทรัพยากร ที่มีอยู่ในตัวเรา ในเรื่องของปัญญา ปัญญานะที่ มีคุณค่ามหาศาลสำหรับชีวิตมนุษย์เลย ปัญญาเนี่ย เป็นคุณสมบัติพิเศษของสัตว์โลก ที่เรียกว่ามนุษย์ประเภทเดียว ที่มี คุณสมบัติโดดเด่น กว่าสัตว์อื่น เพราะมนุษย์เนี่ย จะเป็นบุคคลที่สามารถ มีศักยภาพของปัญญาจะนำเอาไปใช้ประโยชน์ ได้อย่างมากมายมหาศาล สามารถที่จะ ใช้ปัญญา สร้างสรรค์ ในสิ่งที่ดีก็ได้ ใช้ปัญญาสร้างสรรค์ในสิ่งที่ทำลายล้างก็ได้ สามารถที่จะใช้ปัญญาไปในสู่หนทางแห่งความดับทุกข์ก็ได้ พ้นทุกข์ก็ได้ สามารถที่จะคิดดีก็ได้คิดชั่วก็ได้แยกแยะดีชั่วผิดถูกได้ มันต่างกับ สัตว์เดรัจฉาน มันต่างกับ สัตว์นรกหรือว่าเทวดาบางประเภทพรหม ก็ไม่ได้มีปัญญาเหมือนมนุษย์มนุษย์เป็นสัตว์ ประเสริฐที่เรียกว่าเป็นผู้ที่มี ปัญญาที่มีศักยภาพสูงสุด แต่ มนุษย์ ไม่ได้ใช้ปัญญาของตัวเอง ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เลยโดยส่วนมากถ้า มนุษย์มีปัญญา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มนุษย์ส่วนใหญ่จะใช้ปัญญา แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และส่วนส่วนใหญ่จะใช้ปัญญาไปในทางที่ผิดๆ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ เราจะเอาทรัพยากรที่มีค่าของเรานี้ เอามา ให้เกิด การจุดประกาย ในความคิด เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้เอาปัญญานี้ ไปพัฒนาให้เกิดศักยภาพสูงสุด เพื่อ ชีวิตของท่านทั้งหลายจะได้ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรม ถ้าเป็นทางโลกท่านก็สามารถที่จะใช้ปัญญานี้พัฒนาให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือว่าการศึกษาต่างๆ หรือแม้กระทั่ง ความสุขในด้านของจิตวิญญาณก็ตาม ถ้าเป็นทางธรรมก็สามารถที่จะพัฒนาจากปุถุชนไปสู่อริยชน ไปถึงเป็นพระอรหันต์พ้นทุกข์ได้ในที่สุด และเราจะทำยังไงล่ะ ที่เราจะ พัฒนา ทรัพย์อันมีค่าของเรานี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยหลักๆแล้วในเรื่องของปัญญานั้นมีอยู่สามส่วนด้วยกันที่เราจะพัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ ได้แก่ขั้นที่หนึ่งก็คือ สุตตมยปัญญา สุตตมยปัญญาก็คือการศึกษาเรียนรู้ อย่างที่ท่านได้ฟังจากพระอาจารย์ในขณะนี้ อย่างที่ท่านได้ศึกษาป หนึ่ง ปสอง ปสาม ปสี่ จนจบปริญญาตรีโทเอกดังนี้ อย่างที่ท่านได้ศึกษาจาก เอ่อ YouTube Google หรือว่าศึกษาจากผู้รู้ต่างๆก็ตาม เราได้ศึกษาจากการอ่านการฟังการเขียนการ ประพฤติปฏิบัติการดูการทดลอง ได้หมด ตรงนี้นะเขาเรียกว่า สุตตมยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการศึกษาเล่าเรียน ถ้าเราไม่ศึกษาเล่าเรียนให้จุดประกายเกิดขึ้นก่อนเนี่ย เราจะไม่มีแหล่ง แห่งความรู้ เราจะคิดเองอะไรเองไม่ได้ เพราะว่า สติปัญญาของเรามันอยู่ใน ขอบเขตจำกัด สมมุติว่าเราอยู่ในวัดเนี้ย เราก็มีความรู้อยู่ในวัดเนี้ย นะเราก็มองเห็นอยู่ในวัดเนี้ยเห็นคนในวัดนี้เห็นสิ่งของในวัดนี้ แต่ถ้าเรา ศึกษาจาก Google จาก YouTube เราก็สามารถที่จะไปเห็น ในวัดอื่นๆนะถ้าเราอยากจะเห็นวัดพระแก้วเราก็กดไปที่วัดพระแก้วเขาก็จะฉายให้เราดู เราก็ได้รู้ว่าวัดพระแก้วเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเราจะได้ไม่มโนขึ้นมาเองนะ อยากจะดูวัดนั้นเขามีอะไรบ้างเขาปฏิบัติกันอย่างไรบ้าง เราก็กดดูได้ นี่คือการศึกษา แต่ถ้าเรา ไม่เปิดประเด็นของเราให้เกิดการศึกษาแล้วนะจากป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ กไก่กกาไม่รู้แล้วท่านจะไปจบปริญญาตรีได้ยังไง มันจะต้องมีการศึกษาขึ้นมานะ อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งเพราะฉะนั้นการศึกษาตัวนี้ ถือว่า เป็นสิ่งที่สำคัญประการหนึ่งเลยทีเดียวที่จะจุดประกายทางความคิดแห่งสติปัญญาให้เราเกิดแสงสว่างขึ้นมานะปิ๊ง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 ขึ้นมาเนี่ยนะเหมือนเอฟเฟกต์ที่นะกำลังดำเนินการอยู่นี้นะมันกระจายตัวออกมาปิ๊ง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 ออกมานะ ประเด็นที่สองก็คือเมื่อเรา ได้ศึกษาจากตำรับตำราสุตตมยปัญญาแล้วเนี่ย เราก็ต้องเอามาพินิจพิจารณาดู เรียกว่าจินตมยปัญญา จินตมยปัญญานี้มันเป็นการประมวลผลหรือประเมินผลหรือการวิเคราะห์วิจัยจากสามัญสำนึกเรียกว่าสมองส่วนต้น อ่า วิเคราะห์ก่อน ว่า อันนี้ น่าจะจริงอ่าใช้คำว่าน่าจะจริงก่อน น่าจะจริงนะน่าจะใช่นะ สมมุติว่า มีคนเขาเอาแตงโมมาให้เราลูกหนึ่ง นะ เราก็ มองดูแล้วว่าเออแตงโมเนี่ยใช่ แต่ เราก็ไม่รู้ว่าภายในมันเป็นสีเหลืองหรือสีแดง เราก็น่าจะไว้ก่อนวิเคราะห์เออน่าจะแดงนะเพราะว่าแตงโมส่วนใหญ่มันจะเป็นสีแดง แต่ บางครั้งอาจจะพลาดก็ได้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเรา ใช้การคำนวณจากตรงนี้ขึ้นมาว่าเฮ้ยตรงเนี้ย มันน่าจะเป็นเช่นนี้ มันน่าจะเป็นเช่นนี้ นะ ปลูกมะม่วง ขึ้นมาต้นหนึ่ง เฮ้ยมันน่าจะเป็นมะม่วงมันนะ แต่พอออกเข้ามาจริงๆบางทีมันไม่ใช่มะม่วงมันก็ได้ ถูกป่ะเพราะฉะนั้น เรา ศึกษาแล้วเราวิเคราะห์ตรงนี้แล้วถ้าเราวิเคราะห์ว่าใช่ อ่าโอเค ว่าเราวิเคราะห์แล้วความน่าจะเป็นเนี่ยมันน่าจะเป็นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เออน่าจะถูกต้องถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ดำเนินการต่อไป อย่างพระพุทธเจ้าสอนว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดาความเจ็บความไข้ความตายความพลัดพรากเป็นธรรมดาเราจะล่วงพ้นไปไม่ได้ โอ้เราคิดแล้วเอาสมองคิดแล้ว โอ้โหโดนนี่ว่า ใช่แกนี่ผมงอกแล้วนี่นะ ฟันน้ำนมไปหมดแล้วเหลือฟันแท้ที่ยังพอดูแลอยู่ก็ยังพออยู่ได้นะปกติถ้าไม่ดูแลนี่ไปหมดแล้วนะคนรุ่นราวคราวเดียวกันบางทีก็ใส่ฟันปลอมไปหมดแล้ว นะแต่ของเรานี่ดูแลของเรามีสมุนไพรนะที่จะช่วยดูแลรักษามันก็คงทนอยู่ทีแรกเหงือกร่นนะก็ไปหาหมอหมอบอกเหงือกร่นพอเหงือกร่นแล้วทำไงมันก็จะร่นก็ใช้สมุนไพรเข้าไปก็นะตอนนี้แข็งแรงดีแล้วนะ ทีนี้ ตาก็ฟางแล้วนะไม่ใส่แว่นก็เซ็นชื่อไม่ได้แล้วนะใครจะให้เงินทั้งสิบล้านถ้าไม่ใส่แว่นนี่รับไม่ได้ นะเซ็นรับเงินไม่ได้นะ โอ้โหมันเซ็นไม่เหมือนเขาไม่เบิกให้นะ เขาไม่ให้เบิกนะ เพราะนั้นตาก็ไปแล้วความแก่นี่โอ้เราพิจารณาดูแล้วใช่เว้ยพิจารณาดูในเบื้องต้นว่าใช่ความเจ็บโอ้โหสารพัดตั้งแต่หัวยันเท้าทั้งภายในทั้งภายนอกปวดหัวปวดหลังปวดขาปวดเข่าปวดเอวปวดท้องอะไรสารพัดไปหมด เออพระพุทธเจ้าพูดจริงนะ เออเรามีความตายเป็นธรรมดาตายไหม โอ้บางคน ฉันไม่น่าตายนะ เออก็ตอนนี้มันยังไม่ตายไม่น่าจะตาย นะแต่เรามามองว่าปู่เราตายไหม ย่าเราตายไหมตาเราตายไหมยายเราตายไหมพ่อเราตายไหมแม่เราตายไหม ไม่เหลือไปหมดแล้ว นะ คนที่เข้ามาแล้วไปหมดแล้วนะ รุ่นน้องก็ตาย นะเมื่อเร็วๆนี้เมื่อวานนี้ทำบุญเจ็ดวันไป นะห้าเดือน ยังไม่ทันออกมาแท้งซะแล้วตายซะแล้ว และ เราจะไปเหลือไหม เราก็คนเหมือนท่าน เราก็คนเหมือนเขาแล้วเราจะไปเหลือไหม ไม่เหลือโห อย่างมากไม่เกินร้อยปีแล้วอย่างนี้โอ้โห แล้วปากดีๆอย่างนี้ด้วยนะ พูดแบบ ตรงไปตรงมาอย่างนี้ด้วยโอ้โหไม่รู้ว่าจะถูกยิงวันไหนก็ไม่รู้นะบางทีเนี่ยเราพูดตรงไปนี่นะ มันก็ มันก็ไปขวางกับสิ่งที่มันไม่ตรง นะแต่ว่ามันก็ต้องทำไป นะก็ต้องทำไปเพราะว่า เราก็พูดในทางที่มันมีเหตุมีผล ถูกต้องมีหลักฐานอ้างอิงและพิสูจน์ได้เจริญพรคุณโยมเจเล ปานนท์นะผมไม่ได้เจอกันนานเลยนะคุณโยมนะขอให้สุขกายสุขใจเจริญธรรม ดังนั้นเราก็ต้องพิจารณาดูแล้วว่าโอ้โห อันนี้เรื่องจริงนะตายพัดพรากก็มีนะพัดพรากก็มีแล้วพ่อแม่อันเป็นที่รักก็จากไปน้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงไปแล้วนะนะ เงินทองต่างๆก็มีอันตรธานไปบ้างอะไรไปบ้างก็มีแหละนี่คือความจริงเราคิดในเบื้องต้นนะ อ้าวบางคนพูดไม่จริง บางคนพูดไม่จริง เราก็พิจารณาดูดิว่าเอ้ยเขาพูดไม่จริง อันนี้ไม่ใช่มาจากพระไตรปิฎกนี่ว่าเฮ้ยอันนี้เขาอุปโลกขึ้นมาอันนี้ไม่ใช่นะสอนแนวนี้ไม่ถูกแล้ว นะจะไปยุบหนอพองหนอย่างหนอเหยียบหนอ เฮ้ยเอามาจากพระไตรปิฎกหรือเปล่าวะตอนเราบวชเราบวชเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ เราไม่ได้บวชยุบหนอพองหนอนี่หว่า ตอนเราสวดมนต์ทำวัด ตอนตอนเช้าเขาให้เราพิจารณาขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นอนัตตา เฮ้ยยุบหนอยุบหนอมันให้เราพิจารณาอย่างไงวะ มัน มันไม่ มันไม่เป็นไปตามที่ถูกต้องตามคลองนี่หว่าเฮ้ย ตอนเราบวชนี่ อุปัชฌาย์สอนให้เราพิจารณาผมขนเล็บฟันหนัง เออไม่ใช่ ไม่ใช่ ย่างหนอเหยียบหนอ นะหรือว่า เวลาสอนกรรมฐานยืนต่อหน้าอุปัชฌาย์นะผู้สวดสอน ซ้ายยกหนอย่างหนอเหยียบหนอ ขวาย่างหนอ ยกหนอเหยียบหนอ ไม่มี นะ ไม่มี เฮ้ยอันนี้มันถูกหรือผิดเราก็ต้องคำนวณแล้ว เราต้องคำนวณดูแล้วอันนี้ใช่หรือไม่ใช่เอ้ยอันนี้หลอกอะไรแล้วไม่ใช่แหละ เราก็ ต้องถอยเราต้องพิจารณาก่อนปัญญาในเบื้องต้นเนี่ยจินตมยปัญญาเนี่ยเราจะเรียนอะไรเนี่ยเรียนได้ แต่ ความคิด จะต้อง อยู่เหนือความรู้ เรียนรู้แต่ต้องคิดด้วย ไม่ใช่เรียนรู้แล้วไม่คิดถ้าเรียนรู้แล้วไม่คิดเขาจูงจมูกเราไปทางไหนเราก็ต้องไป นะ เราเป็นคนที่มีปัญญาบอกแล้วเราเป็นคนที่มีปัญญาถ้าเราไม่เอาปัญญามาใช้ประโยชน์ ปัญญามันก็ไม่มีประโยชน์อะไร นะ มันก็เปรียบเสมือนโคกระบือที่ถูกเขาลากจูงไป นะเพราะนั้นแล้วเราจะต้องเฮ้ยฉุกคิดได้ เฮ้ยอันนี้ ใช่เว้ย อันนี้เป็นช่องทางแห่งความร่ำรวยอันนี้เป็นช่องทางแห่งความชิบหายนะอันนี้ผิดศีล อันนี้ถูกทำอันนี้ผิดธรรมอันนี้ถูกทำ นี่ เราก็ต้องพิจารณาดูแล ต้องเข้าใจ แต่ พอเราพิจารณางี้ มันก็ยังไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก โอกาสผิดมันก็มีนะบางทีเนี่ย บางทีเนี่ย เขาพูดใน ในเชิงเขาเรียกว่า ในเชิงกลยุทธ์หรือว่า เขาเรียกว่าเขาใช้การสร้างวลีมาพูด ขึ้นมา ให้เราฟังแล้วดูดีน่าจะเป็นไปได้ที่เขาพูดหลอกลวงกันประเภทนักการเมืองต่างๆที่หาเสียงต่างๆเขาก็ใช้วลีสร้างขึ้นมา หลอกว่าเมื่อเขาได้แล้วเขาจะให้อย่างนั้นเขาจะทำอย่างนี้อะไรอย่างนี้ พอได้ปั๊บมีข้ออ้าง อย่างงู้นมั่งละอย่างนี้มั่งนี่คือเขาสร้างวลีขึ้นมานะอย่างสมัยหนึ่ง สมัยหนึ่งที่เขามีการแอนตี้ ระหว่าง พุทโธกับยุบหนอพองหนอ แล้วก็มีในสายของสัมมาอรหัง แล้วก็มีในสายของ ยกมือ นะไม่ต้องไม่ต้องเอ่ยชื่อ นะ เขาก็ ตั้งวลีมาว่า อ่าเขาก็ตั้งวลีมาว่า สายไหนก็ถึงบรรลุพระนิพพานเหมือนกันนั่นแหละ อ่าเขาก็ตั้งวลีมาว่านะดูให้ดีนะให้เขาดูดีว่าสายไหนก็ถึงพระนิพพานเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าสายไหนถึงพระนิพพานเหมือนกันงั้นบ้านอาตมาวัดอาตมานี้นะก็ไม่ต้องลง ที่อยู่ไม่ต้องลงชื่อแล้วนะส่งไปรษณีย์มาโยม วัดไหนก็ได้เหมือนกัน ไปรษณีย์มันก็จะขว้างทิ้งลงขยะ <laughs> นะมันก็จะขว้างทิ้งลงขยะดิใช่ป่ะมันไม่ใช่ นี่มันเป็นการแต่งวลี ที่ทำให้ดูดี นะ อย่างพระอาจารย์ไป ยังพูดพูดแบบ ไป อ่าเขาเรียกว่า พูดให้ความเห็นหรือว่าให้ข้อคิดในแนวทางที่ตรงกันข้ามกับสายยุบหนอพองหนอเนี่ย เขาก็ ตั้งวลี นะมากบเกลื่อน ว่าเราเป็นผู้สร้างความแตกแยกบ้างละนะหรือว่า เราเป็นผู้ที่ ความรู้น้อยนะไม่ได้จบปริญญาหรือว่าประสบการณ์น้อยอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดมาในลักษณะเช่นนี้ นะที่ว่า คือพูดง่ายว่าถ้าเหตุผลกูสู้ไม่ได้ กูก็จะใช้อำนาจบีบหรือไม่งั้นก็ตีรวนออกไปเลย นี่คือการแต่งวลีของเขานะหนึ่งถ้าเหตุผลสู้ไม่ได้และยอมรับเหตุผลไม่ได้คือบีบเลย ปุ๊บใช้อำนาจบีบเลย มึงอยู่ไม่ได้ มึงไม่จบแน่ อ่าถ้าอยู่ในกรอบของเขาก็คือ ต้องย้ายวัด หรือถ้าเรียนอยู่คือมี มีหมายแดงไว้เลยนะเตรียมหัวกระดาษสีแดงไว้เลย นะมึงไม่จบแน่ วันนั้นไปที่พุทธมณฑล นะ ยังไม่ทันไรเลยพอขึ้นไปปฏิบัติเท่านั้นแหละเขาบอกเลย อย่าค้านนะ ถ้าค้านไม่จบ เออนี่ นะคือเขา เขากักเขากันไว้ก่อนเพราะอะไรเพราะ เขาให้เหตุผลเราไม่ได้ ในสิ่งที่เขาสอนมาเขาให้เหตุผลเราไม่ได้ แล้วถามว่า คุณเอามาจากพระไตรปิฎกฉบับไหนเล่มไหนหน้าไหน ตอบไม่ได้หรอกมันไม่มี พระบาลีเนี่ย ว่ายังไง ยุบหนอพองหนอย่างหนอเหยียบหนอเนี่ย บาลีว่ายังไง ตอบไม่ได้หรอก มันไม่มี ใช่ป่ะ เขาก็กันก่อนไงกันก่อนนะกันก่อน นะ วันนั้น พูดนะ ไป พออ้างรับเหตุผลไม่ได้เขาบอกว่า ประธานสงฆ์องค์หนึ่งนะ เอามาจากพม่า นะ ไปค้านเขาไม่ได้ เนี่ย เพราะเหตุผลมันพูดแล้วมัน มันรับไม่ได้แล้วเอาเหตุผลอื่นมาคัดค้านไม่ได้เนี่ยปุ๊บเขาจะใช้อำนาจเข้ามาเลยปั้งเลย นะเพราะนั้น เราก็ต้องคิดดูให้ดีนะพิจารณาดูให้ดีว่า เขาใช้อำนาจบีบเราไหม เขาใช้วลีกล่อมเราไหม นี่คือสิ่งที่ที่น่าน่า จะพิจารณาดูให้ดีนะเพราะนั้นเรามีปัญญาเราต้องพิจารณาดูได้อย่าดูคนแต่ภายนอกอย่าดูคนแต่เปลือกอย่าดูคน แต่ผู้มีอำนาจนะเพราะนั้นอำนาจไม่ได้การันตีว่าเป็นคนดีหรือถูกต้องเสมอไป ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ จะต้องพิจารณาดูก่อนในเรื่องของ จินตมยปัญญา พิจารณาในเบื้องต้นนะพิจารณาของสมองส่วน ส่วนภายนอกก่อนนะทีนี้ ที่สำคัญเลยก็คือ ปัญญาที่จะพัฒนาให้เกิดศักยภาพสูงสุดนำไปสู่การหลุดพ้นได้พ้นทุกข์ต่างๆได้ เขาเรียกว่าภาวนามยปัญญา เขาเรียกว่าภาวนามยปัญญา คือ เมื่อเราเรียนแล้วเราพิจารณาแล้ว ในเบื้องต้น นะเราจะต้องนำมาปฏิบัติภาวนา นะหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับหนึ่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับสอง แล้วมันจะเกิดกระบวนการเรียนรู้ณภายใน และวิเคราะห์วิจัยสัมผัสจริงปฏิบัติจริงลงมือทำจริง มันจะรู้ว่าอันนี้ใช่ อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ย สอนว่า เราเนี่ยต้องมีทุกข์ เอ๊ะ เราก็ต้องมาปฏิบัติเนี่ยทุกข์จริงไหมนะนั่งแล้ว ปวดเป็นทุกข์ไหม เมื่อยเป็นทุกข์ไหม หิวเป็นทุกข์ไหมกระหายเป็นทุกข์ไหมปวดอึปวดฉี่เป็นทุกข์ไหม เราก็ต้องมานั่งปฏิบัติพิจารณาดูอ่าพระเจ้าสอนให้เราพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังโดยความเป็นของไม่เที่ยงเอาพิจารณาไม่มันเที่ยงจริงไหม โอ้โหเมื่อก่อนดำปีเดี๋ยวนี้ขาวโพลนหมดนะถ้าจะให้ถอนผมงอกไม่ต้องถอนตัดหัวดีกว่า ง่ายกว่าเยอะ เพราะถอนไป มันเจ็บเปล่าๆนะ ว่า มันงอกไปหมดแล้ว นะนะและดูดิ มันไม่เที่ยงมันสั้นแล้วมันยาวไหม เออ มีใครมั่งที่บวชมาแล้วโกนหัวครับโกนหัวครั้งเดียวแล้วไม่ต้องโกนอีกเลยอยู่ตลอดชีพเลยมีไหม ไม่มีใช่ไหมใครตัดผมครั้งเดียวแล้วอยู่ได้ตลอดชีพ ใช่ไหมไม่มี มันอยู่ได้ในบางคนที่กรณีพิเศษที่ว่าเขาไม่ตัดผมเลยมีเทพมีอะไรองค์นะที่เคยเห็นเป็นส่วนน้อยแต่ผมมันก็ขาด ผมมันก็ขาดไปตามกาลเวลาของมัน อันนี้ เราก็ต้องมาพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์นะเมื่อมันงอกแล้วเป็นทุกข์ไหมเมื่อมันหลุดเป็นทุกข์ไหม นะ หนังเหี่ยวฟันหักนี่เป็นทุกข์ไหมมันใช่ของเราไหมพิจารณาถึงผมขนเล็บฟันหนังว่ามันมีโรคอะไรบ้างนะนั่งพิจารณาไป นะพิจารณาไป นะให้มันเกิดกระบวนการทางความคิดให้มันเกิดการตั้งสมการตั้งคำถามมาแล้วมันหาคำตอบในตัวเองนะว่ามันมีโรคอะไรบ้างในตัวเรานะ มันสกปรกมันสกปรกจริงไหม เออถ้าเรา ไม่สกปรก อึแล้วก็ไม่ต้องล้างเนี่ยมันจะไม่ต้องเปลืองน้ำ นะน้ำก็ไม่ต้องอาบ ไม่ต้องเปลืองฟันก็ไม่ต้องแปรงนะเออ นี่เราต้องพิจารณาดูหาความจริงด้วยการพิจารณาดู นะตั้งสมการขึ้นมาแล้วหาคำตอบตั้งสมการขึ้นมาแล้วหาคำตอบมันจริงไหมนะใช่ไหมมายังไงหาเหตุมาที่ตรงนี้มันมาเหตุยังไงมันเกิดผลอย่างนี้เหตุมันมายังไงเหตุนี้มันไปหาผลยังไงอะไรอย่างนี้เราก็ต้องพิจารณาดูแต่ถ้าไปในสายของยุบหนอพองหนอนะมันมีแต่คำถามมันหาคำตอบไม่ได้หรอกแล้วมันจะอึดอัดมากเลยโอ้โหถามทำไมกูปวดอย่างนี้วะทำไมกูปวดเข่าอย่างนี้วะทำไมกูปวดเข่าอย่างนี้วะเมื่อไหร่อาจารย์กูจะให้ออกวะเมื่อไหร่อาจารย์กูจะให้พักวะ มันด่าไปอะไรไปวุ่นวายไปหมดในหัวจิตหัวใจหนักๆเข้าเครียดครับหนักๆเข้าปวดรับไม่ได้บางคนบวมทั้งขาเลยก็มี นี่คือสิ่งที่ มันผิดทาง ใช่ป่ะมันผิดทางมันไม่ใช่เพราะนั้นแล้วเราก็ต้องเอามาภาวนามยปัญญาคือการปฏิบัติให้สัมผัสจริงแม้ในทางโลกก็เหมือนกัน นะเราจะเรียนหุงข้าว เราก็ต้องหุง หุงจริงไม่ใช่มโน นะให้คนอื่นเขาหุงให้ ไม่ใช่ นะเราจะเรียนขับรถเราต้องลงมือขับจริงเราจะเรียนพายเรือเราต้องลงมือขับจริง นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า เรียนแล้วไม่ทำเรียนแล้วไม่จับพายไม่จับรถเลยไม่ใช่นะมันไม่ได้มันไม่เป็นเพราะฉะนั้นเราต้องทำลงมือทำให้สัมผัสเอออันนี้ผิดอันนี้ถูกนะอย่างเราจะทำ YouTube เนี่ย นะไม่ใช่เรียน YouTube มาเป็นปีแล้วโอ้โหไม่ได้ลงมือทำสักคลิปหนึ่ง เมื่อไหร่มันจะเป็น นะ เรียนเจ็ดวันทำเลย ปึ๊บเลยอัดส่งผิดถูกชั่วดีไม่เป็นไรลบได้นะ ไม่ตายไม่ติดคุกก็ใช้ได้นะไม่ต้องไป นะไม่ต้องไปถ่าย รูปลามกอนาจารลงคลิปนะ นะมันก็ผิดไปเพราะนั้นทำในสิ่งที่มันดีๆ นะเราพูดในสิ่งที่มันดีๆมีประโยชน์แล้วคลิปมันจะดังหรือไม่ดังเดี๋ยวก็ปล่อยมันไปนะเดี๋ยวธรรมชาติมันก็เป็นไปเองนะอย่างพระอาจารย์ทำคลิปเนี่ยนะทำไปเถอะนะพูดไปให้มันดีๆพูดธรรมะไปพูดโน่นพูดนี่ไปให้มันเกิดประโยชน์สั้นบ้างยาวบ้างมีคนดูบ้างไม่มีคนดูบ้าง ไม่เป็นไรนะ ไม่ไม่ไม่เสียหายอะไรเราก็ทำไปนี่คือสิ่งที่ เรียนศึกษา สุตตมยปัญญาวิเคราะห์วิจัยและลงมือปฏิบัตินะก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้นะสำหรับวันนี้ก็ขอเจริญพรคุณโยมเจเลนะเดี๋ยว เรื่องงานนั้นไม่ได้ไปพอดี ติดงานบวชหลานนะที่ ที่วัดนี่แหละนะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยกับวัดหนองไม้นะ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมาจงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัย นำส่งให้เราท่านทั้งหลายบริบูรณ์ไปด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติมีสติปัญญาเป็นเลิศเกิดมาพบพระรัตนตรัยปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าไปจนกว่าจะถึงซึ่งมรรคผลนิพพานก็ขอฝาก รายการ ส่องพระส่องธรรมนำสุข นะในช่อง YouTube ร้อยแปดสาระประโยชน์ ด้วยให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็ ขอให้ ช่วยกันเผยแผ่ธรรมะออกไป เพื่อเป็นปัญญาบารมีกับตัวเอง ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดนิพพานปัจจโยโหตุ